อั้ม พัชราภาตอบอย่างจึ้งทำไมยังโสดลั่นชัดอยู่คนเดียวก็สบายใจดี ครองตัวเป็นสาวโสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับซุปตาตัวแม่อั้ม พัชราภาหลังจบรักครั้งเก่าไปซึ่งแฟนๆต่างก็จับตามองว่าหนุ่มคนไหนจะมาเป็นรักครั้งใหม่ของเจ้าตัวแต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววสักที ล่าสุด 14 มกราคม 2568 อั้ม พัชราภาก็ได้ออกมาเปิดใจที่ถูกหมอช้างทศพรหมอดูชื่อดังเปิดดวงตลอดปี 2568 ของชาวราศีพิจิกว่าจะมีโอกาสพบรักใหม่ๆแต่ต้องออกจากบ้านพบหาผู้คนบ้างไม่ใช่อยู่แต่ในบ้านพบเจอกับเพื่อนและสัตว์เลี้ยงแถมยังมีโอกาสสละโสดกับผู้ชายรถไฟความเร็วสูงด้วย โดยสาวอั้มเผยว่าหลังจากที่ได้เห็นข่าวก็ค่อนข้างเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะทุกวันนี้ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลยนอกจากไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นคิดว่าถ้ามีหนุ่มที่เข้ามาก็คงจะต้องผ่านการเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีแต่ถึงจะถูกทักว่าให้ออกจากบ้านจะได้เจอหนุ่มๆบ้างอั้มกลับมองว่าคนจะใช่ยังไงก็ใช่หลายหมอก็ทักว่าอั้มจะเจอเนื้อคู่มาตั้งนานแล้วส่วนตัวคิดว่าถ้าจะเจอมันก็เจอเองกับกระแสที่หลายคนลุ้นอยากให้อั้มมีข่าวดีเรื่องความรักสักทีมองว่าแฟนๆคงจะเห็นอั้มมาตั้งแต่เด็กๆส่วนตัวคิดว่าอยู่คนเดียวก็สบายใจแฮปปี้มากจะหาเรื่องใส่ตัวเองทำไมจริงๆเพื่อนก็ช่วยดูให้บ้างแต่เราค่อนข้างสเปคสูงไปหน่อยแต่ตอนนี้ต้องเริ่มต้นจากการออกจากบ้านก่อนขอไม่ลงรายละเอียดว่าจะมีข่าวดีเรื่องความรักเมื่อไหร่หรือปีไหนถ้าจะมาก็มาเอง